พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งดูล่ะ แมงบงขน อยู่น้ำต้นยางแม่มึงบ่นี่ตีลังกาเอ้ยพุ่นน่ะเจ็บบ่ เด้ย หลายหลายหลายพิลึกพิลือ มีอยู่คู่ต้นเด้พี่น้อง เออต้นละสี่ละห้าพุ่นเด้บ่แม่นว่าต้นละหน่อยๆเด้ น่ะ พุ่นอยู่น้ำเทิงพุ่นเห็นบ่พุ่น พุ่นอยู่น้ำงานพุ่นน่ะ น่ะ นี่นะ บ่แม่นว่าเว้าโพดเด้พี่น้อง พุ่นน่ะ ตกถือใสขั้นเด้พี่น้อง ผู้ใดแพ้นี่แพ้อย่างใหญ่เลยเด้พุ่นน่ะ พุ่น พี่ลึกพี่ลืออีหลี สวนผู้ใดเป็นคือกันบ่พี่น้อง สวนนี่ไม่พี่ลึกพี่ลือกระดอกกระเดียแท้ เอ้ย